สวัสดีค่ะปื้มนะคะระยองอีซูซุเซลส์ค่ะ สาขาสะพานสี่ปลวกแดงนะคะ วันนี้นะคะอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะปื้มจะพาดูลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะ มาดูรถนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะพี่ตากล้อง
มันแปลว่ามา จากใจทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมาย
คันนี้นะคะลูกค้าบอกเดิมๆคลีนๆนะคะ พี่ปื้มคะเดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งเองดูนะคะ ลูกค้านะคะ ติดแค่ฟิล์มนะคะ แล้วก็กันสาดกระบะ liner ไม่ใส่ค่ะ ไม่ใส่คันนี้ ล้อก็แบบเดิมๆแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ 4 ประตูรุ่น SDA นะคะ มีรถนะคะ พร้อมส่งมอบหลายรุ่นหลายคันเลย โดยเฉพาะคันนี้นะคะ ที่หาคันนี้อยู่ ก็พร้อมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะคะ เดิมๆคลีนๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าปื้มนะคะทำงานพนักงานบริษัทนะคะ เพิ่งทำงานได้แค่ 3 เดือน แต่ปื้มนะคะจัดโปรนะคะคันนี้รับรถที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาท ลูกค้านะคะเซ็น 2 คนก็คือพี่ผู้หญิงเซ็นร่วมนะคะ แล้วก็พี่ผู้ชายเป็นคนซื้อหลักนะคะ เพราะว่ารวมรายได้กัน 2 ท่านนะคะ จะได้ 2 เท่าของค่างวดพอดีนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ารับรถวันที่ 20 นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าวันที่ 20 นะคะ บรรยากาศการส่งมอบยังไง เดี๋ยวปื้มจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถนะคะ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือหลาย ๆ รุ่นนะคะเดี๋ยวแพนไปดูนู่นเลย ดูนะคะ สต็อกเราพร้อมรับพร้อมส่งมอบหลายรุ่นหลายคันเลย สนใจยังไงนะคะ ก็โทรเข้ามาหาพี่ปื้มนะคะ พี่ปื้มอยู่ที่ระยองอีซูซุเซลส์นะคะ สาขาสะพานสี่ปลวกแดงนะคะ ห้ามไปผิดสาขานะคะ ถ้าไปสาขาอื่นไม่เจอพี่ปื้มนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝังตรึงใจในหัวใจยังห่วงหา คิดถึงเธอในทุกวันที่อ่อนล้าแม้ไกลจนสุดฟ้า